เดียร์น่าเผยภาพบ้านหลังแรกหลังย้ายเข้ากรุงยกให้คนนี้คือผู้มีพระคุณ คนนี้แหละที่พาเข้าวงการ อีกหนึ่งผู้มีพระคุณของนางเอกสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเดียร์น่า ฟลีโปนั่นก็คือนักปั้น มือชื่อดังเอ ศุภชัยนั่นเอง ด้วยความสวยออร่าเป็นสาวนักกิจกรรมตัวยงของโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานีทำให้เธอ popular มากๆจนไปสะดุดตาพี่เอ และพาเข้ามาวงการบันเทิงถึงทุกวันนี้ล่าสุด สาวเดียร์น่าก็ได้ควงคุณแม่ไปเยี่ยมพี่เอถึงบ้าน และถือโอกาสนี้รดน้ำดำหัวขอพรเนื่องในวันสงกรานต์ พร้อมระบุข้อความว่าคิดถึงมากๆเลยมาหาค่ะมารดน้ำพี่เอ แอทเอ ศุภชัยหนึ่งสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ อยู่ด้วยกันมานานที่นี่เป็นบ้านหลังแรกที่อยู่ตั้งแต่มาเรียนที่กรุงเทพเลย อยู่แล้วโชคดีเฮงเฮงเฮงปลอพี่เอสวยเกินไปนะคะ หนูจืดไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า